โสดอยู่เลยค่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้ มึงชอบเขา
แล้วเขาจะเป็นนางข้าหลวงเนี่ยแล้วแต่งตัวสวยไม่อยากมีแฟนมันตอนเนี้ย
มึงชอบคนไหน
หน้ามึงมันแฉบกันขนาดนี้กูชอบคนนี้คนนี้สีน้ำเงินเนี่ย
คนสีเงิน
น้ำเงินกระโปรงบาน
และอีอ้วนอ่ะ
ไม่อ้วนกูยกให้เลย เขาเรียกว่าอวบ
เธอจ๊ะ
จ๋า
พี่มองไม่เห็นใครแล้วจ๊ะ พี่ถึงได้เลือกเธอ
แหมพี่ก็พูดไปอ่ะ
เธอมีชื่อว่าอะไรจ๊ะ
เอาพ่อตั้งหรือแม่ตั้งล่ะ
เอาพ่อตั้งแล้วกันจ้ะ
เอาพี่เรียกหรือน้องเรียกอะจ๊ะ
เอาน้องสาวเรียก
อาจารย์คนแถวนี้หรือจะเอาคนที่อยุธยาเรียกล่ะ
เอา พี่อยู่อยุธยาเอาคนอยุธยาเรียกจ้ะ
หนูว่าชื่อเฮียตึงปีค่ะ
เฮีย
ใช่
ตึงปี
ใช่ค่ะ อ๋อ
น้องเฮียจ้ะ
จ๋า
ถ้าเกิดว่าน้องเฮียมาคบกับพี่เนี่ยนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องเฮียเนี่ยไปประเทศนอกจะไปไหมจ๊ะ
ไปประเทศนอก
น้องอยากไปประเทศอะไรบอกพี่มาดิ
แล้วพี่จะพาหนูไปไหนแล้วเลือกไม่ถูกอยากไปหลายประเทศอ่ะ
อังกฤษเลยจ้ะ
จริงเหรอ
แต่การที่จะไปอังกฤษเนี่ยเราต้องพูดภาษาบ้านเขาได้มั่งน้องพูดได้ไหม
ได้นิดหน่อยกับพี่
อันนี้เดี๋ยวพี่จะทดสอบพี่พูดเป็นภาษาไทยน้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้
ส้ม
Orange
เก่ง
หนังสือ
Book
ไม่
No
ใช่
Yeah ได้
กล้วย
Banana
ปืน
กัน
ใช่ปืน
Yes กัน
ตาลุกหัว ทำไมตาลุกขนาดนั้น
ใช่ปืน ใช่ปืน ไปจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมา
ไปไหนอ่ะ